ครับวันนี้นะครับจะมานำเสนอนะครับ ตู้อาหารปลาหยอดเหรียญนะครับ หยอดได้ทั้งเหรียญห้าและเหรียญสิบนะครับ มีสองช่องนะครับอ่ะเดี๋ยวผมสาธิตการทำงานนะครับ อันนี้ช่องนี้หยอดเหรียญห้านะครับ
เจริญพรญาติโยมที่มาทำบุญให้อาหารปลาในวันนี้ขอให้สุขกายสบายใจคิดสิ่งใดให้สมปรารถนา
นะครับ อันนี้ห้าบาทนะครับ
อายุมั่นขวัญยืนเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานร่ำรวยร่ำรวยตลอดกาลและนานเทอญ
ครับต่อไปช่องเอหยอดเหรียญสิบนะครับ เดี๋ยวผมสาธิตการทำงานครับ
เจริญพรญาติโยมที่มาทำบุญให้อาหารปลาในวันนี้ขอให้สุขกายสบายใจคิดสิ่งใดให้สมปรารถนา
นะครับ อันนี้สิบบาทครับจะได้เยอะหน่อยนะครับ
อายุมั่นขวัญยืนเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานร่ำรวยร่ำรวยตลอดกาลและนานเทอญ
อ่าเดี๋ยวผมทดสอบอีกรอบนึงครับ อันนี้ห้าบาทนะครับ หยอดเหรียญห้านะครับ
เจริญพรญาติโยมที่มาทำบุญให้อาหารปลาในวันนี้ขอให้สุขกายสบายใจคิดสิ่งใดให้สมปรารถนา
นะครับ อันนี้ห้าบาทครับ
อายุมั่นขวัญยืนเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานร่ำรวยร่ำรวยตลอดกาลและนานเทอญ
อ่าอีกครั้งหนึ่งครับ อันนี้เหรียญสิบนะครับ
เจริญพรญาติโยมที่มาทำบุญให้อาหารปลาในวันนี้ขอให้สุขกายสบายใจคิดสิ่งใดให้สมปรารถนา อายุมั่นขวัญยืนเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานร่ำรวยร่ำรวยตลอดกาลและนานเทอญ
ครับ ไอตัวนี้นะครับนี่สิบบาทครับ อาหารนี่เราสามารถปรับเพิ่มลดเอจำนวนได้นะครับ ขนาดนะครับ แล้วแต่เราจะปรับนะครับนี่ครับ เป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับ สามารถปรับได้ครับ นี่ครับสองช่องนะครับ สามารถปรับลดได้ครับ เสียงนะครับ สามารถเพิ่มลดเสียงได้ครับ มีระบบ เสียงนะครับ ด้านในนะครับ เวลาอาหารหมดไม่หมดนะครับ วิธีเช็คนะครับนี่ครับ อ่า จะเป็นช่องดูอาหารด้านในนะครับ นะครับ เปิดเติมอาหารนะครับ นะครับ อันนี้กุญแจล็อกครับ คล้องล็อกเอาไว้ครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับนี่ครับเบอร์โทรครับ ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า ศูนย์ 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 เก้า เจ็ด ครับโทรสอบถามได้ครับเบอร์นี้เลยครับ